ลูกอยู่บ้านลูกเตียนตลอดตั้งแต่มาเป็น YouTube ลูกจะไม่ให้เป็นแล้วนะทำไมแอดถึงไม่ได้ถ่ายลูกถ่ายนี่เลยก็ดีแล้วนะเขาก็ขนาดแอดไม่ถ่ายลูกถ่ายเต้านะคะโอ้อดทนไว้นะพี่จ้านะคะกลัวผัวกลัวลูกไม่ให้มานะคะ อันนี้โดนใบแดงนะคะ โดนนะคะเปรียบเทียบทุกอย่างเลยนะคะสามีเปรียบเทียบทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณจิตเปล่าสวัสดีจ้านะคะตอนวันนั้นไปด่าอดีตเสเหยลุงนะคะลูกมาแอบฟังนะคะ ลูกบอกเลยนะคะเดี๋ยวแอดจะแต่งตัวแป๊บก่อนนะคะจะแต่งตัวไปรำถวายปู่นะยังไม่ได้ซ้อมท่ารำนะจ๊ะตลกมากไหม <laughs> นิดหน่อยเนาะก็จำได้พอจำได้นะคะดูสักพักก่อนนะจ๊ะ <laughs> สู้ๆจ้ะ ตอนที่ด่าเสเหยนี่แหละมันหนักนะวันนั้นแอดโมโหอย่างแรงเลยนะเพราะแอดรักเขามากก็ด่าเขามากเนาะ แล้วเขาก็ด่าเราดูถูกเราอย่างนี้ค่ะตอนแรกเจอใบเหลืองใช่จ้ะ ที่แรกนะคะ โดนนะคะที่แรกก็แค่เตือนยังไม่แจกใบนะยังไม่แจกใบเหลืองค่ะตอนนี้จะเจอใบแดงใช่ค่ะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่แฟนน้องกลับแล้วนะคะ แฟนนะคะบอกไว้ค่ะส่งกำลังใจให้จ้าคุณจันหอมเจ้าขอบคุณจ้านะคะแฟนห้ามไปด่านะคะห้ามไปด่าพี่น้องป้าแล้วก็ด่าพ่อแม่ป้าอย่างเงี้ยค่ะค่ะเมื่อก่อนค่ะมันน่าโกรธหรอกใช่จ้าพี่นะคะ ที่ว่าเสเหยนะที่ด่าเสเหยนี่แหละ ไอ้ลูกคนเล็กนี่นะพี่ชายมันไม่มีเวลาหรอกแต่มันก็ไปฟ้องกันมันเป็นนะคะพี่ชายคนโตเป็นเจ้านายมันเนาะ <laughs> ดูคนเล็กนี่แหละไปฟ้องนะคะ ไปฟ้องพี่ชายนะจ๊ะคนโตนะจ๊ะ พี่ชายคนโตเขางานเยอะเขาไม่ได้มีเวลามาดูนะคะ แต่ ล่าสุดนี่นะคะเจอใบแดงนะคะจากสามีนะคะ เปรียบเทียบหมดเลยนะคะทำคอนเทนต์อะไรก็ได้แต่ห้ามด่าน้องป้าห้ามด่าพ่อป้า ห้ามเลยนะค่ะแฟนห้ามนะจ๊ะโอ้โหเจอใบเตียนนางไปไม่เป็นนะจ๊ะ เขาเปรียบนะเนี่ยเวลานะขนาดมืดแล้วนะคะ ยังเปิดอันนี้นะคะเปิดพัดลมนะจ๊ะ โดนใบเตือนนะใบนี้ทิ้งบอมไว้เลยนะทิ้งระเบิดนะคะถ้าไม่ฟังนะคะโดนเรียกกลับบ้านจะทำยังไงขนาดฉาบปูนนะ เขาไม่เคยเห็นนะเขาก็เห็นแอดหอมฉาบปูนนะคะ คุณสานี่แหละ โอ้ยคุณนายจันหอมฉาบถึงปูน <laughs> อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยนะคะตื่น9 โมง 10 โมงค่ะ ค่ะตื่นมานะคะสามีหิวข้าวไปหากินเองนะคะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อยังไม่พอซื้อมาเผื่อเราค่ะแอดหอมเป็นคนดีไม่ด่าค่ะ <laughs> คุณรัชยา <laughs> รถเป็นไงบ้างก็ดังพี่น่าจะได้หาตังค์ซ่อมก่อนกลับบ้านนะเดี๋ยวรอเงินออกก่อนเนาะรอ11เดือนหน้าดีกว่านะ <laughs> เราจะได้อยู่นานอีกหน่อยนะคะเงินแอดหอมออกวันที่11นะจ๊ะ11เดือนหน้า23นี่เราไว้ใช้อย่างอื่นนะ <laughs> 23เงินกิฟฟารีนนะคะแล้วก็22นะคะก็เงินยูนะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะเราได้อยู่นานอีกหน่อยนะรถไป11หน้าดีกว่าเนาะซ่อมรถก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาอู่ไว้ก่อนไปถามเขาก่อนแฟนบอกไปถามเขาก่อนนะจ๊ะถ้ามันถามค่าซ่อมค่าอะไรด้วยแฟนบอกนะคะเพราะว่ามันซ่อมไปละข้างหนึ่งแล้วนะซ่อมรถนางจะหมดเป็นแสนแล้วนะนางมาที่นี่นะคะ <laughs> วันนั้นลูกบอกว่าแม่ไหวเหรอนะคะ แม่ไหวอยู่เหรอนะคะก็คือ ลูกจะบอกว่าไม่คุ้มนะแต่ลูกไม่พูดนะลูกไม่พูดว่าไม่คุ้มนะคะเพราะลูกออมใจแม่ไว้นะแต่แม่นะคะ แอดหอมบอกมันคุ้มเกินคุ้มที่มาอยู่กับลุงกับป้าค่ะคุณทองสุขสวัสดีจ้า <laughs> แอดอะค่ะลูกบอกว่าไหวอยู่ไหมแม่นะจ๊ะคือนะคะคือคำพูดของลูกนะจ๊ะ ไหวแม่ไม่เอาตังค์ลูกซ่อม แต่ลูกก็โอนตังมาให้อยู่นะถ้าบอกจะกลับบ้านเขาจะโอนค่ารถค่าอะไรให้ตลอดนะ <laughs> ค่ะคุณอำนวยนะคะโดนใบเตือนนะคะโดนนางโดนมาหลายรอบแล้วนะคะคุณอำนวยนะคะแต่ใบล่าสุดนี่ใกล้ใบแดงแล้วนะคะใบเหลืองนะจ๊ะนะจ๊ะ โดนเตือนนะคะถ้าอีกใบหนึ่งโดนใบแดงเลยนะคะ <laughs> สามีห้ามนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าเดี๋ยว